ดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้แหม่มก็จะมาทำกุนเชียงนะคะ กุนเชียงทำเองหน้าตาแบบนี้ แดงๆสวยๆอย่างนี้นะคะ ไปดูวิธีทำกันค่ะ ค่ะ เราก็จะใช้หมูสับนะคะ มันหมู แล้วก็แหม่มก็จะใส่น้ำตาลไปนะคะ ทำกุนเชียงก็ รสชาติออกหวานนิดนึงนะคะ ไม่หวานนิดนึงสิ หวาน เยอะเหมือนกัน นะคะ แล้วก็ใส่พริกด้วยนะคะ อันนี้เป็น พริกของเกาหลีนะคะ อันนี้เขาจะไม่เผ็ดนะคะ ใส่เพื่อให้เขาสีแดงนะคะ กุนเชียงเราจะได้แดงสวย น้ำตาลก็ใช้น้ำตาลทรายแดงนะคะ สีเขาจะแดงสวย เสร็จปุ๊บนี่นะคะ โชโกชูนะคะ โชโกชูขวดแดงๆแบบนี้นะคะ เหล้าจีน ก็ใส่ไป แล้วก็จะมี เหล้าขาวของจีนด้วยนะคะ แต่ว่ามันไม่มีมันก็จะใช้ สาเกญี่ปุ่นแทนนะคะ ถ้าเพื่อนที่ไม่มีไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ใส่โชโกชูอย่างเดียว ใส่เหล้าจีนอย่างเดียวก็ได้ ค่ะ แล้วก็ นี่นะคะ ซอสถั่วเหลืองนะคะ ปรุงรสไป ซอสถั่วเหลือง นะคะ แล้วก็ ซอสซีอิ๊วดำอะค่ะ ซีอิ๊วดำหวานนะคะ ใส่ไปนิดนึง ค่ะ เสร็จปุ๊บก็ ใส่เกลือ ใส่เกลือนะคะ ใส่เกลือ ค่ะ เสร็จแล้ว แล้วก็นี่นะคะ พริกไทยดำ ใส่พริกไทยดำลงไปนะคะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ขยำส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะคะ แล้วก็มาดูอีกทีนะคะ นวดกันมาให้เข้ากันดีนะคะ สุดท้ายแหม่มก็จะใส่ น้ำมันนะคะ นิดหน่อย น้ำมันพืชนะคะ ใส่นิดหน่อย ให้เขาแบบเงาสวยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวไปจับยัดใส่ไส้กัน แหม่มก็ยัดไส้เสร็จแล้วนะคะ นี่แหม่มใช้ตัวนี้นะ ตัดขวดน้ำพลาสติกนะคะ เสร็จปุ๊บ ที่สำคัญคือ ต้องไล่ลมนะคะ ต้องไม่ให้เขามีลมนะคะ เอาไม้จิ้มฟันมาจิ้มจิ้มไว้ นะ ไม่ให้เขามีลมนะคะ แล้วก็เนี่ยทำแบบนี้ก่อน เส้นเขาจะได้ เท่ากันนะคะ แต่เราทำเองเนาะ ขี้เหร่บ้างก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็กินโอเค ดูให้มันเท่ากัน พอมันเท่ากันเสร็จปุ๊บจับ ห้อย
กุนเชียงของเราก็แห้งดีแล้วนะคะ ถ้าตากแดดจัดเนี่ยสักประมาณ4แดดถึง5แดดนะคะ เขาก็จะนี่นะคะ แข็งๆแบบนี้นะคะ
แล้วนี่แหม่มก็กำลัง ทอดเขาอยู่นะคะ ทอดเขาอยู่ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเอาขึ้นมาหั่นกันนะคะ ก็จะมาหั่นกันนะคะ จะเอา หนาบาง ยังไงก็หั่น ตามชอบเลยนะคะ ถ้าใครที่ชอบมันกว่านี้ มันเยิ้มๆเลยอย่างที่เขาขายกันก็ใส่เยอะๆนะคะ ตามชอบเลย โอเค ของแหม่มใส่ขนาดเนี้ยกำลังดี เห็นไหมคะ ยกให้ดูใกล้ๆ นี่ค่ะ เสร็จแล้วกุนเชียงของเรา เดี๋ยวยกไปเสิร์ฟกันค่ะ